ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันโค้งสุดท้ายเนาะ วันนี้ก็จะมาสรุปตัวเลขของคนฝันแม่นและก็ของปู่สถานธรรมเนาะ เน้นย้ำตัวเลขอะไรยังไงก็มาดูกันเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ตัวเลขของปู่สถานธรรมเนาะ ตัวเลขก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ เลขซอง เลขซองที่ทุกคนรอคอยเนาะ 587 นะคะ ตัดเล่นด้วยนะคะ สองตัวมี 39 นะคะ กันด้วยนะคะ เป็น 36 เนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเลขฝัน ปู่บอกว่าฝันดีมาก 791 เนาะ แอดก็เลยกันให้ที่ 61 ด้วยนะคะ จากช่องใหญ่เนาะ ไอพองพอง หลายๆ ช่องใหญ่ไปทำข่าวเนาะ ก็ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวเลขของปู่โคราชค่ะ เลขเทวดาเนาะ เลขเทวดาให้มา 346 <coughs> หรือ 349 นะคะ <coughs> สองตัวมีสามชุดค่ะ มี 90 60 และ 46 เน้นที่ 90 ค่ะ อันนี้นะคะ อาจจะเสียงพัดลมรบกวนหน่อยเนาะ ต่อไปค่ะ ของพี่ศรีคนฝันแม่นเนาะ <coughs> งวดที่แล้วเสียงผู้หญิงมาบอก 03 ตรงๆ เม็ดเดียวนะคะ มางวดนี้ก็มาบอกแล้วนะคะ ก็สามตัว 953 ค่ะ ส่วนตัวเลขชอบ 910 ค่ะ เน้นที่ 53 นะคะ 53 ก็กลับด้วยนะคะ 3553 เนาะ ส่วนล่างชอบที่สุดคือ 0110 นะคะ 01 ก็ระวัง 07 ด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ จากช่องแอดประวัตินะคะ ต่อไปค่ะ น้องลัดดา ของน้องลัดดาคนฝันแม่นเนาะ จากช่องของนนทิยาเนาะ กับพ่อเฮงนะคะ คนนี้ก็แม่นของเขานะคะ หลายงวดติดนะคะ ส่วนงวดนี้ ให้ต่องวดนาที่ตายมาแล้วมาบอกเลข 78 ค่ะ ตัวเดียวเนาะ ตีคนที่ตายไปแล้วเป็นศูนย์ก็ 078 นะคะ แล้วก็มาฝันดี ฝันว่าได้ขนข้าวใส่มาในบ้านเลยนะคะ เข้ามาในบ้านเต็มเลยนะคะ บ้านเลข ก็คิดว่าเป็น โอ้ ลืมเขียนบ้านเลขที่ให้ โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปดูจากช่องใหญ่ได้เนาะ ส่วนเลขที่พ่อให้ต่องวดก็คือ 28 และ 07 ค่ะ แล้วก็ ลูกจับลอตเตอรี่ให้นะคะ 852 ค่ะ แล้วก็มาเป็นว่าฝันดีเนาะ ฝันว่าได้ขนข้าวเปลือกเข้ามาในบ้านเนาะ อันนี้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แม่แสงฝันแม่นค่ะ ฝันว่ามางวดนี้พญานาคกลายเป็นเด็กมาบอกเลขเนาะ บอกเลข 580 นะคะ สามตัว ตัดเล่นเอานะคะ แล้วก็ตีฝัน 790 ค่ะ ก็จับแยกเอาเองนะคะ ว่ามีตัวไหนชอบตัวไหนแล้วก็ซื้อเนาะ จากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ต่อไปค่ะ น้องรัฐคนฝันแม่นจากช่องโชคดีชาแนลเนาะ เห็นฝันว่าเห็นตัวเลขที่เศียรพญานาคนะคะ ก็ 098 กัน 068 ด้วยนะคะ ตัดเล่นเอาเนาะ ตัดเล่นเอานะคะ <coughs> โค้งสุดท้ายไปติดตามจากช่องโชคดีได้เลยนะคะ โชคดีชาแนลค่ะ น้องอาจจะโค้งสุดท้ายมีนะคะ ต่อไปค่ะ น้องจอยคนฝันแม่นค่ะ ฝันว่าได้กำคองูนะคะ แล้วก็ฝันสองยิงคนตายในบ้านเนาะ ฝันกำคองูตี 70 และ 57 บ้านเลขที่ 37 นะคะ ยิงคนตายในบ้านเนาะ บ้านเลขที่ 37 ค่ะ ลูกชายบอกงวดที่แล้ว 79 นะคะ งวดนี้บอก 94 ค่ะ 94 ระวัง 64 ด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ คุณลุงตาทิพย์นะคะ ให้ดูอีกครั้งเนาะ เขียนให้นะคะ 575 090 575 090 สองตัวก็ 57 55 90 และ 00 เนาะ ระวัง 15 และ 60 ค่ะ เลข575นี้ คุ้นๆตรงกับเลขปู่นาคหรือเปล่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ต่อไปค่ะ ของน้องเฟิร์นต้นมะขามยักษ์นะคะ ให้ต่องวด ฝันว่าคนแก่ให้เขียนตัวเลขให้หน่อยนะคะ น้องเฟิร์นก็เขียนให้579ค่ะ เลขธูป832ค่ะ และฝันสองฝันว่าพระธุดงค์มาเขียนเลขให้ตัวแดงๆเลยนะคะ92ค่ะ กันที่62นะคะ ซื้อต้องกลับด้วยนะคะ6226เนาะ2992นะคะ ตัวเลขของน้องมีแค่ไม่กี่หางนะคะ สามารถเล่นได้สบายเลยนะคะเนี่ย พระเขียนตัวเลขให้ตัวแดงๆ92 29ต่อไปค่ะ แม่หญิงคนฝันแม่นค่ะ แม่หญิงคนฝันแม่นเลขกุมารมาย้ำหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้ก็สองฝันแล้วก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ดีและน้องกุมารก็มาบอกแล้วเนาะก็ติดตามได้จากช่องเคยอีสานใต้นะคะเผื่อมีโค้งสุดท้ายเนาะให้ต่องวดค่ะ เห็นตัวเลขในแจกันทั้งสองข้างนะคะ ข้างหนึ่ง274อีกข้างหนึ่ง548เห็นที่กระถางธูป25ค่ะ กุมารทองบอกเลข25ขึ้นลงก็เป็น15นะคะ แม่หญิงบอกอย่างนี้เนาะให้ขึ้นให้ขึ้นให้ลงด้วยนะคะ แล้วตัวแม่หญิงเองที่ชอบตัวเลข456มากค่ะ456ค่ะชื่นชอบก็จัดนะคะ ชื่นชอบชุดไหนก็เลือกเอาแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงมากค่ะ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ